ฮัลโหล สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้พี่ดิวก็มาอยู่ที่ทะเลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาพักผ่อนนะครับ ตากอากาศกับทีมงานทุกคนนะครับนะขบวนการ ขบวนการปลุกปุย เรามากับทีมงาน วันนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศร้านนี้ดีมากๆเลยครับ วันนี้เราก็สั่งปู ว้าว อันนี้เป็นปูทะเลนะครับนะ บอกได้เลยว่าสดๆเลยครับจากทะเลนะครับ เพราะว่าพี่บีเพิ่งไปจับมาเมื่อกี้แล้วก็เอามาให้เขาทำเมนูให้ ปูตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นปูเขาเรียกปูอะไรบีปูทะเล
ปูทะเลปูม้า
ไม่ใช่ฉลามนะชอบงับคุณใช่ปะ
ไม่ใช่จ้ะ
แล้วก็อันนี้เป็นกันเชียงนะครับ
กันเชียง
กันเชียงปูนะที่รัก
เนื้อแน่น
อันนี้บอกได้เลยว่าเนื้อแน่นมาก เดี๋ยวพี่เดียวลองชิมดู กับน้ำจิ้มอร่อยอร่อย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาแกะ
ได้เลยครับ ได้เลย วันนี้เราสั่งหลายเมนูมากๆเลย วันนี้ก็มากับพี่อินนะครับพี่อินก็มา
แล้วเมนูหลักของเรา
แล้วก็น้องเก๋นะครับ น้องเก๋ก็บอกได้เลยบริการมือขวานะครับ
จานข้าวคุณดิว
ปรบมือ
อันนี้เป็นจานข้าวนะครับนะ ถ้ากินถ้ากินหมดนี่ก็น่าจะเป็นแบบพี่บีสองอ่ะ
ใช่
อันนี้ดิวบอกเลย จริงๆนะพี่บีกินไม่พอนะเนี่ย พี่บีกินไม่พอนะเนี่ย เออ น้องจี้ก็มานะครับนะ นี่น้องจี้ แล้วก็น้องณนะครับ นี่เลย วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะครับ enjoy กัน แต่ว่าทีมงานของเราก็จะตามมาอีกทีวันขึ้นวิลล่าใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็ทีมงานก็มีลูกมีเต้าเนาะ บางคนก็มาไม่ได้ แต่ว่าวันขึ้นวิลล่าพี่ดิวบังคับว่าต้องมาทุกคน จริงๆอยากให้มาทุกคน แต่ถ้าน้องมีนพี่โมกได้ยินคลิปนี้ก็ตามมาคืนนี้นะ มาได้ ไม่ไม่ตามมาได้ ถ้าเห็นคลิปนี้นะ บอกได้เลยว่ามาอยู่ประมาณสามวัน ก็คือตามมาได้ขับรถมาเลย ไม่ไม่ก็นั่งเครื่องมา นั่งเครื่องมาลงสนามบินนกเก่าเนี่ย แถวแถวเนี้ย อาหารเครื่องดื่มเราเต็มที่นะครับนะ ตอนนี้พี่ดิวที่อัดคลิปเนี่ย อยากให้ดูเมนู อยากให้ดูเมนูมากๆ เพราะว่าสั่งไปมีแต่เมนูอร่อยๆ
แม่จะกินข้าวผัด
อ่ะตอนนี้จะสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างมาอยู่กับดิวชาลี
ชาลีไม่มีอะไรจะพูด ดีทุกอย่าง
เออ
บอสสองคนดีทุกอย่างชาลี
เออ
ซึ้ง
เออ
แล้วก็ดีใจแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าเป็นเกียรติเนาะได้ได้มาอยู่กับคน มีหน้าที่การงานที่ขยันคน
เออ
ดีดีทุกอย่างไม่มีที่ติ
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องติเลยเหรอ
ทำงาน ไม่มีเรื่องติ
ติอย่างเดียวคือ
แต่อย่างเดียวคือรวยกึ้ง
น้องจี้นะครับน้องจี้ก็มากับพี่ดิวสบายไหม
สบาย
สบายใจ จี้คนขี้อายไม่กล้าพูดใส่กล้องพี่ๆน้องน้าวันนี้ก็มากับพี่ดิวเป็นไงบ้างทุกครั้งที่มา
สบายค่ะ
สบาย เออ ลูกน้องเป็นคนอายกล้องมีคนเดียวที่ไม่อายกล้องคือคุณน้องดิวโอ้โหส้มตำซูมเลยอันนี้เป็นส้มตำปูม้าครับ
อือหือ
แม่
ยั่วมาก
ส้มตำปูม้าทะเล โอ้ยน้ำลายแตกแล้วเนี่ยน้ำลายแตกแล้วเนี่ย
ยั่วมาก
อร่อยมาก รสแบบ
ลดได้เลย
ถึงใจ ตอนนี้เมนูกำลังทยอยมานะครับพี่ๆบรรยากาศในร้านก็สบายนะครับนะกว้างขวาง ร้านนี้ก็จะเป็นร้านดังในย่านนี้อยู่แล้วนะครับใครที่เห็นบรรยากาศก็รู้แล้วว่าเป็นร้านอะไร แต่จริงๆนะ คือ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีอะไรหรอก
พอเข้าก็เข้าเถอะ
มียำละอ่ะยำมาละ นี่เลยครับเป็นยำวุ้นเส้นกับยำทะเล อันนี้เป็นยำทะเลครับพี่ๆแล้วก็ยำวุ้นเส้นโอ้โห
โอ้โห
แบ่งไปเลยเอาไป ขอชิม
วุ้ยวุ้นเส้นเอาอีกจานได้ปะ
คลิปนี้จะยาวนะครับเพราะว่าดิวจะถ่ายเมนูให้ดู
ส้มตำแซ่บมากเลย
เนาะ
บอส
อืม
อร่อยไหม
อุ้ยอันนี้หอยนะเนี่ย
รสจัดว่ะ
หอยอะไรอ่ะ
ผัดเป่ามือ
อ๋อ
แม่ไม่กิน
บอสอาจารย์มา
เอา ช้อนเยอะอยู่ อืม เป็นไงเก๋หิวไหม น้องเก๋คนขับรถมาให้แบบเหนื่อยไหมลูก
น้องเก่งกินอาหารทะเลไม่ได้
ไม่พี่สั่งสำหรับเก๋อยู่นี่
มาแล้วครับผม
ต่อไปเป็นแซลมอน นี่โอ้โห
กินไม่ได้
แซลมอนน่ากินมากแซลมอนสองอันเลย แซลมอนใหญ่ครับถาดยักษ์ แซลมอนซาซิมิถาดยักษ์นี่ ตามด้วยอันนี้อะไรครับ ทอดมันปลากราย ปลากราย กลายเป็นนางเงือก นี่ทอดมันปลาโอ้โห จอปู
อะไรเผาครับ
นี่จอปูครับ
มะระไฟแดงครับ
แล้วก็กุ้งกุ้งอะไรนะกุ้งลายเสือ
มาลายครับมาลายครับ
ผัดผักไหมคุณแม่
นี่ครับน่ากินมากกุ้งแบบใหญ่มากแล้วก็ผัด
มะระไฟแดงครับ
มะระไฟแดง โหเต็มที่เลยทุกคน เพราะว่าวันนี้คุณบีเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ดิวไม่เกี่ยวนะดิวแค่รีวิวค่ากับข้าวนะ ดิวไม่ได้เกี่ยวนะกับเรื่องนี้ พี่ชาลิสาเขาว่าจะเลี้ยงน้องนะครับนะดิวไม่ได้เกี่ยวกับค่ากับข้าววันนี้ มีใครจะหารกับพี่บีไหม มื้อนี้น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาท
ได้ได้ค่ะ
หมื่นหมื่นสองหมื่นมั้ง
บอสบอสเตรียมตัวเลยนะบอส
เตรียมตัวอะไร
ประตูประตูทางออกที่ไหนบอส
เตรียมตัวเตรียมตัวเบิกล่วงหน้าเหรอ
ใช่ค่ะเบิกล่วงหน้าจ่ายค่าข้าว
คือดิวจะบอกว่าพี่บีเขาเบิกไปถึงเดือนน่าจะปีหกห้า ไม่ใช่หกหก ปีนี้หกห้าแล้ว
กลางปีแล้ว
หกหกกลางปี เบิกล่วงหน้าแล้วหกกลางปี แซวเล่นนะครับ ปลากายเป็นไงลูก ชิม มามุมนี้ก็ได้มุมแบบไปหาน้องจี้เนี่ยเดี๋ยวรอเมนูพ่อรอเมนู พ่อรอเมนู
เอาตะเกียบมีตะเกียบไหมตะเกียบไหม
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็กินรอก่อน วันนี้ขอบคุณน้องเอ่อ น้องตากล้องสุดหล่อของเรานะครับนะชื่อน้องดิสนีย์
ใช่ น้องเขาเพิ่งมา
ใช่
น้องดิสนีย์
น้องดิสนีย์เพิ่งมาทำงานกับพี่ดิวนะ
นะเอาไหมลูก
อืม
ค่ะ บอสเอาไหมผัดผัก ผัดผักยั่วๆไงบอส
กินไม่ถูกเลยอะเยอะมาก
ฮะ
สวัสดีครับ ตัวจริงเป็นยังไงครับ ขอบคุณครับ แม่ทำงานอยู่ตรงนี้หรอ
แม่ติดตามเพจ
เพชรจักปีแล้ว สามปีแล้ว อ๋อเข้างานตั้งแต่โมงครับ ตอนสิบโมง เอาให้ให้กำลังใจแม่ก่อนนิดๆหน่อยๆนะ เอาแม่กินหนมเด้อ นะเห็นไหมน่ารัก ขอบคุณหลายครับนะฮะ แฟนคลับตัวน้อยนะครับนะเอ้าชาลิสากินน้ำเก๊กฮวยเหรอพี่บี
ใช่ค่ะ
พี่บีกินน้ำเก๊กฮวยแล้วนี่ ยอมยอมใจเก็บใจไว้ในลิ้นช
ไม่เก็บัแล้วเปิดออกมาเลย
ก น้องจี้กินเยอะๆนะครับมาแล้วเมนูนี้
โอ้โห
นำเสนอซูม
ไปนู่นเลยลูกไปนู่นเลย
ซูมเข้าไปเลยลูก
โอ้โห
หอยแครงครับหอยแครงเมือง เมืองตรัง <laughs> หอยแครงเมืองสุราษฎร์
ชอบหอยแครง
หอยแครงน่ากินมากตัวแดงมากครับพี่ๆดิวชอบรีวิวให้พี่ๆเวลาดิวมีความสุขดิวก็อยากให้พี่ๆได้มีความสุขไปด้วยนะครับน่ารักมาก อื นี่ โอ้โหอันนี้คือ แกงส้มไข่ปลา ลูกคอกไม่ใช่แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว น่ารักมาก มาเด้อพี่น้องกินคงกินข้าวน้ำกันครับ
อันป้ายป้ายหลุดนะลูกป้าย
อืมถ่ายไปเลยลูกข้าวผัด
เดี๋ยวมันเนี่ยจออร่อย
ข้าวผัดไข่เจียวเอามาถ่ายคลิปก่อนลูกมาถ่ายคลิป ข้าวผัดไข่เจียวเนี่ย ขอบคุณครับข้าวผัด ไข่เจียวเก๋กินได้นะลูก ไปถ่ายพี่เก๋ด้วยไปเก็บพี่เก๋ด้วยไปไปถ่ายพี่เก๋ด้วย เก๋กินได้เพราะว่าเก๋เขาไม่กินอาหารทะเล นี่ไข่เจียว เออ เก๋กินโชว์หนึ่งคำแฟนคลับรอ ให้น้องเก๋กินโชว์หนึ่งคำ
อะไรที่
จะกินได้ไหมเนาะกล้องจ้องจ้องกล้องจ้องหน้า
เอาอะไรไป
เออกินโชว์หนึ่งคำเออ วันนี้พี่อินเป็นไงมาอร่อยอาหารอร่อยไหม
อร่อยครับ
อาหารอร่อยนะ พี่อินก็สปอนเซอร์นะสปอนเซอร์รายใหญ่เลยนะพี่บอกเลย
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันไหน โอ้โหเป็นไข่ปลานี่ไงจะมีไข่ปลา เอาเปาะแอะแปะตะเปาะแตะแปะไข่ปลาของเราน่าจะครบแล้วไหม เหลือปูที่พี่เขาไปแกะ นี่นะครับวันนี้ก็จะเป็นความสุขเล็กๆนะครับที่ดิวมากับทีมงานนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามน้องด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณ
ยืนกลับมานั่งไงลูก แม่ไม่เอาเออ
เอฟ ซี ที่ติดตามจนถึงวันนี้นะพี่ๆถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีแฟนคลับไม่มีลูกค้าก็คงไม่มีวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนี่มีห่อหมกด้วย
ห่อหมก
โห ห่อหมกบีแกะให้บีถือเดี๋ยวแกะให้ดูอันนี้เป็นห่อหมกปลาครับแม่ นี่
โอ้โห
น่ากินมากเลยอ่ะ
น้ำลายแตก
น่ากินมาก
ห่อหมกปลาแซ่บ
เอาไปฝั่งนู้นด้วยก็ได้ลูกแบ่งไปหน่อย
ๆฝั่งนี้ก็ได้
แบ่งไปสองหมก
น่าจะครบแล้วไหมครบแล้วมั้ง เหลือตำปูปลา
เหลือปลา
มาแล้วปลาปลามาแล้ว
เหลือตำปูปลาเหลือปลา
ปู
ห่ออย่างเดียวคือเนี้ย
ปลาไอเนี้ยบีปลานึ่งมะนาว
ปลานึ่งมะนาว
ใช่ใช่ปลานึ่งมะนาวเดี๋ยวเขาเขาจะทยอยทยอยมาแล้วก็อ๋อกุ้งมาแล้วกุ้งลายเสือ นี่ ใครดูคลิปนี้ดิวก็ ดิวก็อยากจะบอกนะครับว่าตอนเด็กดิวก็ไม่มีกินเหมือนกัน แต่วันนี้ดิวตั้งใจทำงานขยันอดทนดิวก็บอกทุกคลิปว่าเราต้องขยันทำงานตั้งอกตั้งใจ เดี๋ยวเราก็มีวันที่ประสบความสำเร็จ ดิวไม่อยากให้ใครมามองว่าเราอยากเราจะอวดนู่นนี่นั่น แต่ดิวอยากให้มองว่า ดิวอยากให้เมนแค่คำชมว่าเก่งจังเลยแบบอยากมีวันนะอยากมีวันนี้เหมือนน้องดิวอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่ๆสู้ชีวิตต่อไป มันต้องมีแสงสว่างในชีวิตแน่นอนครับ ดิวก็ไม่คิดว่าดิวจะมาถึงจุดนี้ แต่ว่าวันนี้ดิวมีแล้วดิวก็ให้กำลังใจด้วย มอบรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับด้วยทุกคนนะครับนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ารักน้องก็กดไลค์กดติดตามไปนานๆนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆดูคลิปอย่างมีความสุขนะครับนะ เราต้องมีวันที่ดีแน่นอนเชื่อน้องดิวถ้าเราสู้นะครับบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ บายค่ะ
น่ากินมากบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย